นี่คือปลานิลที่ป้ากินทอดกินใช่ไหมมันเหลือป้าก็เลยมาย่างแห้งๆแล้วป้าจะเอามาตำป่นใส่ พริกแห้งเม็ดใหญ่ พริกแห้งเม็ดเล็ก ถ้าใส่เม็ดเล็กหมดมันเผ็ดไปไงป้ากินไม่ได้ ก็เลยจะเอาพริกใหญ่ผสมเนี่ยเอาไปคั่วหรือใช้พริกป่นแทนก็ได้นะ แต่ตอนนี้ขอโขกปลาก่อนนะเพราะว่า เขาเรียกอะไรนะ ปลามันแห้งถ้าแฉะๆมันไม่อร่อยเนี่ย โขกปลาก่อน โอ้ย สาก็ไม่ได้เอามา <laughs> เดี๋ยวก่อน โขกปลาก่อนนะ ปลายังไม่แห้งเอ้ยยังไม่แหลกดีนะใส่เอาออกมาก่อน ใส่พริก โขลกพริกก่อนนะกลัวพริกไม่แหลก เหมือนโขลกพริกป่นเลย ไอ้ใส่สำลัก พริกแหลกไม่แหลกดีนะใส่หอมกระเทียมไปเลยหอมกระเทียมคั่ว น้ำพริกอันนี้มันใส่มะขามสดมันจะอร่อยมากทุกคนมะขามอ่อนน่ะ ถ้า ถ้ามันมีเม็ดก็เอาออกนะแต่ถ้ามันอ่อนเลยไม่ต้องเอาออก เคยกินสมัยก่อนที่อยู่บ้านนอก ถ้าเป็นปลาหมอย่างยิ่งอร่อยทุกคน อันนี้ไม่มีปลาหมอก็ดัดแปลง ปลาทูก็ใช้ได้เคยตำแต่ไม่อร่อยปลาทูเนื้อมันจะเละเดี๋ยวมันจะนิ่ม เดี๋ยวขอโขลก เสร็จแล้วก็ปลาโขลกไปรวม ทำยังไงก็ได้โขลกอะไรให้มันรวมกันอ่ะ อันนี้ที่แยกเพราะว่ามันโขลกยากไงปลามันแห้งมันจะโขลกมันจะเหนียว แต่ปลาหมอจะอร่อยมากเลยไม่มีหรอกหาไม่ได้หรอกสมัยเนี้ย เนี่ยมันจะออกสีดำๆนะอุ๊ยอร่อยหอม แค่กินมาก็อร่อยแล้วทุกคน ปลาดุกก็อร่อยนะแต่ปลาดุกใส่ใส่อะไรนะ ปลาดุกย่างใส่มะขามเปียกจะอร่อยมาก ตำอย่างนี้เลยแต่ว่าป้าไม่กินปลาดุก <laughs> ทุกคนจะเห็นกับข้าวป้าไม่มีปลาดุกเลย ขอเวลาโขกอ่ะ พอโขกได้ที่ก็ใส่มะขามนะ อย่าเพิ่งใส่เยอะล่ะเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวไป แต่ถ้ามันไม่เปรี้ยวเราก็เติมได้ น่ากินมากทุกคนก็บอก ขอตำก่อน ได้แล้วก็ใส่น้ำต้มสุกถ้าใครไม่เปรี้ยวเติมมะนาวได้หน่อยนึงนะ ความเหลวความข้นตามต้องการใส่น้ำปลา เอาแค่นี้เลยทุกคน คนให้เข้ากันใช้ได้เลย เดี๋ยวใส่ถ้วยมาให้ดู เสร็จแล้วจ้าน้ำพริกเดี๋ยวไปกินทุกคนอย่างนี้เลยต้องไปทำเลยขอบอก